ค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ จะเห็นว่าคุณครูเริ่มใส่ได้เยอะแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้ขาดอยู่กรอบนี้กรอบเดียวแล้ว <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้กว่าจะอัดวิดีโอได้เนี่ยมันใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะ ใช้เวลาอัดไปนานมากครูก็เลยทำรอไปเลยนะคะ ขาดกรอบนี้ขาดอะไรบ้าง หนึ่ง สอง ขาดสาม สามใส่ตรงนี้ไม่ได้ชนหมดเลย ชนนี่ ใส่ตรงนี้ได้ไหม ได้ ใส่ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ชนนี่ ใส่ตรงนี้ที่เดียวชัวร์ สี่มีแล้ว ห้า หกนะคะ ขาดหก หกใส่ตรงนี้ไม่ได้ชนนี่ ตรงนี้ก็ไม่ได้ชนนี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เดียว เจ็ด เจ็ดใส่ตรงนี้ได้ ตรงนี้ไม่ได้ชนนี่ แปด แล้วก็เก้า เรียบร้อยนะคะ ครบหมดแล้วค่ะ <laughs> โอเค ลุ้นอยู่ตั้งนาน บางคนบอกเอาใจช่วยมากเลย กลัวคุณครูทำไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนทำแบบฝึก Sudoku ได้อย่างรวดเร็วว่องไวภายในเวลา หนึ่ง นาที สอง นาที หรือไม่ถึงนาทีอย่างนี้นะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังได้ อย่าลืมนะทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วให้เอามาส่งคุณครูที่แฟ้มสีชมพูเหมือนเดิมนะคะ ที่โต๊ะทำงานของคุณครูห้องธุรการนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย